เนาะ
เรื่อง
อืม
ถามมามีบ่คนของใจเพิ่นคุยอยู่แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าเพิ่นก็หลายคนอยู่ทักมาหั้นนะทางเฟซแหน่ทาง
อืม
LINE แหน่แต่เพิ่นก็เว้าไปตามภาษาเพิ่นหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม
แต่เพิ่นแนวเพิ่นเฒ่าก็
สบายดีเด้
โดย
สบายด
อเอ้ยละน้อย
ี
สบายดีสบายดีเนาะ
ก็ได้สบายดีหลายเทื่อได้อันนี้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมหน้าเหี่ยวคือเก่า บ่ได้เฮ็ดหยัง
เปิดมาก็ต้อนรับแล้วเนาะ
เออนะ เฮ็ดหยังจะเว้าได้เว้าเรื่องเสือในวะ บ่มีแนวเจ็ดวะ
มีแนวอยากได้เลยมึง
เออมีแนวจากได้เลยได้บาทเนี่ยมาบาทนี่ติ
อัน
สิเอาหยังบัดนี้
ให้อันบอกเบาเล่าเด้ออ่ะเอ้ยเพราะว่าเรา
อืม
มีอันนั้นอย่าว่าอ้ายเก่าเพิ่นซื้อให้
ฮะ บ่ได้ธรรมดาแม่นบ่
เออ
บ่ว่าได้คิดไปเขียนลงว่าเช้าแล้วหน่อยจากได้อันเชื่อในวะ เอ้ย มา
อืม
นั่นแหละมาหามันมาหาพี่บ้า
อืม
จะมาหาคนดีใครอยู่หมดในหนึ่งคนในหนึ่งประห่มก็ได้ละบาทเนี่ยวันนี้อยากได้เสือใน มันยานบ่
อืม
จากตะกี้ จากตะกี้มาจ่อยเดี๋ยวนี้พัดอวบนะ
โมเมนโมเมนหลังจากเคยอ้วนแล้วมันจ่อยเอ้ยละน้อยก็เรื่องงานนะ
มันก็เลยยาน
เออขาดคนเฮาอู้อันจ่อยแล้วอ้วนมันก็พอดีเนาะ
โอ้ย
สิให้ FC เบิ่งนะบัดโอ้ย
เอาเอา
จะย่อยหัวเลย
บ่ได้เห็นยังจิเจ้านะมาหาคนละพากันหัวมันเพิ่นละก็ให้โอ้
อืม อืม
ย
เออเนาะ
อืม
บ่ได้หัวย้อนหยังเฮ้ยแต่หัวย้อนอันน่ะเช็ดเพิ่นเนาะตกใจได้ ตกใจแบบเออ
บ่ธรรมดา ย่างเขาเฮือนบ่ได้เชื่อในออกมา
แม่น หาใช้บ่ได้คนอื่นเขาสิเอาผ้าอันอื่นเสร็จเนาะเพื่อนเพิ่นก็ถือว่าโอ้โหบ่ใส่ย่อย
เฮือนเพิ่นก็ถือว่า ธรรมดา
ไฮโซขนาดเลยนะ เนาะ
นี่แหละคนมีแต่ลูกบ่มีผัว ผู้ชายเพิ่นบ่หัวเพิ่นก็ยังได้หัวเด้
เป็นอะไรล่ะน้อย หลังจาก หนุ่มมื้อนั้นเนาะเฮาพา หนุ่มลาวนี่แหละพามาหาในมื้อนั้นนะ หลังจากเพิ่นกลับไปเพิ่นโทรหาเอื้อยอยู่บ่
โทรมาเพิ่นก็โทรมาอยู่
โทรมาเพิ่นว่าจั่งใดนะ
อืม
เพิ่นก็ เว้าหลายอย่างอยู่
บ่นะ
อ้าวเพิ่นก็เว้าหลายอย่างอยู่เมื่อเพิ่นนอนบ่หลับเพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอด
อืม
บ่ได้ธรรมดาใด
ป้า
เออ
ผู้บ่าวมาหาก็ผู้บ่าวคิดฮอด มาแล้วจนบ่อยากเมื่อเนาะจักสิว่าแนวใด
เมื่อไรนอนบ่หลับ
เมื่อเลยนอนบ่หลับบัดนี้
อืม
เป็นอิหยังบ่นอนบ่หลับ
เสร็จมาบัดให้แน่ให้นอนเอ้า บาดนี้ให้แน่ให้นอนข้อยก็บ่รู้จักแล้วบ่แน่บ่นอนแล้วข้อยว่าข้อยบ่ได้มีโทรศัพท์ตอบ
อืม
จะบ่ตามไปหลอกไปหลอนเพิ่นได้เพิ่นนอนบ่หลับ
โอ้ยก็เนาะ บ่รู้แล้วเนาะ <laughs> ตอบบ่ถูกแล้วเนี่ย
มีแบบว่า หลังจากที่ว่าเพิ่นเมื่อเพิ่นก็ว่านอนบ่หลับเนาะเอ้ยเนาะ
เพิ่นว่านอนบ่หลับ
อืม
กันเดี๋ยวนี้แล้ว
เพิ่น
บางหนุ่มๆเพิ่นบ่กล้ามาหานะ ขนาดหนุ่มลาวรุ่นใหญ่มาแท้กันจนมาเห็นเอื้อยละน้อยตัวจริงจนเมื่อจนนอนบ่หลับจักส่ำใด <laughs> จักพอของขังจักพอของขังเพิ่นตัวใดอีก
กองขังบ่
มีของดีเด้อเอื้อยละน้อยนี่
ใครแรกค่ะว่า บัดอันบ่บัดถ่ายรูปเพิ่นนางงามบัดมาเบิ่งตัวจริงเพิ่นผี
เปลี่ยนตัวนั้นบ่
มันบ่แม่นว่าธรรมดาบ่แม่นว่านอนบ่หลับญ้อนว่าคิดฮอดว่ะ
มาเห็นแล้วย้านบ่
อืม
เอ้าบัดเห็นในกล้องก็คือว่างามว่าดูดีว่ะบัดมาเบิ่งตัวจริงอ้าวผีชัดๆ
อืม ก็เลยเห็นให้นอนบ่หลับคือตัวนั้นเนาะ
เราก็เลยเฮ็ดให้นอนบ่หลับคิดหลายแล้วบัดนี้ว่าเฒ่าก็เฒ่าหั้นน่ะเท่าใดเด้ว่ะ
บ่แม่นดอกเอื้อยละน้อยความจริงก็คือเราเห็นหั้นแหละเห็นบางเทื่อเราอาจสิ
จักเพิ่นก็เว้าว่าอายเพิ่นบ่อยากเว้านำ
โดย
แบบบ่เคยมาจักเทื่อพอมาเจอแล้วก็
อืม
บ่กล้าถ่ายรูปถ่ายรอยนำอิหยัง
อื
อ๋อโดยโดยโดย
หั้นนะเพิ่นเว้า มาแล้วก็นอนบ่หลับให้แน่ให้นอนว่าเอาแน่นอนแนวใดวะยังบ่ได้คุยกันให้แน่ให้นอนแล้ว
มอืม
อืม
อันนี้ก็เบิ่งใจกันไปซะก่อนก็เลยว่าแนวนี้
โดยโดยโดย
เพราะว่าเรื่องคุยนี่เนาะ
อืม
อันผู้ถูกใจก็มีผู้บ่ถูกใจก็มีหั้นนะผู้ทักมาโทรมาก็มี
โดย
แม่นแม่น
บางเทื่อก็ได้ตอบบางเทื่อก็บ่ได้ตอบอันผู้ใดเรื่องมากก็คือบล็อก
อืม <laughs> มีอยู่บ่เอ่ยละน้อย
ง่ายๆเลยเนาะ
มีใดก็บล็อกไปหลายๆแล้วอันผู้ใดเรื่องมากเราก็บล็อกเนาะ
เออ
โดยโดยโดย
โดย
ผู้ใดเว้าถูกหูหรือเว้าถูกใจกันก็เราก็คุยหั้นนะเพราะว่าเราก็ส่ำนี้แล้วหั้นนะผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วหั้นนะ
โดย อืม
โดย
บ่แม่นว่าเราสิเด็กน้อยเนาะ
แม่นแม่น
อืม
ก็เลย บ่จักแนวสิว่า
บ่ทางเอื้อยละน้อยเห็นเพิ่นได้ซะความรู้สึกหั้นนะ
ฮะ ก็ความรู้สึกก็ธรรมดาแหละเนาะ
กล้า กล้าว่าเอาได้บ่เอา
เว้าเรื่องเอานี่
โดยแม่น
เว้าเรื่องเอานี่เราก็ต้องเบิ่งกันก่อนศึกษากันก่อนหั้นนะ
เนาะ
บ่แม่นสิว่ามีเงาแล้วเอามีคนแล้วเอามีเงาแล้วคบบ่ได้เราก็เบิ่งกันไปซะก่อนเพราะว่า
บ่
เออ
เรื่องร้ายๆเราก็เคยผ่านมาแล้วหั้นนะเว้าง่ายๆ
คือความหมายแบบว่า ในมาเนี่ยมันแบบบุคลิกหน้าตาเพิ่นอิหยังเพิ่นนี่นะ
บุคลิกหน้าตานี่เราบ่ได้อันปฏิเสธบ่
คือมื้อนั้นนะ
อืม
อื
แม่นว่าเพิ่นเฒ่าบ่เพิ่นแบบว่า
ม
เพิ่นบ่มีเงินบ่เพิ่นอิหยังนะสิไปรังเกียจเราก็บ่เคยรังเกียจไผหั้นนะให้โอกาสเสมอหั้นนะทุกคนที่เข้ามาแต่ว่า
โดย โดยโดยโดย
โดย
เราต้องศึกษากันก่อนบ่แม่นว่าสิเว้ากันด้ามมื้อสองมื้อสิเอาเฮ็ดผัวเฮ็ดเมียมันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าคนเรามันเคยลำบากมันเคยเจ็บมาแล้วหั้นนะ
อืม
อืม
ก็ต้องศึกษาแบบว่าให้แน่ให้นอนคือว่ามั่นคงโอเคบ่แบบนี้หั้นนะ
อืม
โดยโดยโดย
บ่แม่นว่าสิ เจ้าเป็นผู้ชายมาเจ้าอยากมาแต่งมาขอมาฮ้องข้อยมาวางสินสอดแล้วเอาโลดมันเป็นไปบ่ได้
โดย
คนเราบางเทื่อวางสินสอด100 ล้าน1,000 ล้านข้อยก็สามารถเอาเจ้าได้เพราะว่าข้อยมักเจ้าแต่
อืม
ระยะเอากันแล้วมันสิอยู่กันได้บ่ อ้าวเขาสิฮักลูกเฮาบ่พวกแม่ใหม่ไผก็เว้าได้ว่าฮักอ้าว
โดย
แม่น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 
อืมอืม
ต้องคุยกันก่อนต้องเบิ่งสถานการณ์กันก่อน ลูกเต้าเฮาเด้ก็หลายคนแล้วเพิ่นรับได้บ่เพิ่นรับได้เพิ่นมักเฮาบ่มักแต่เพิ่นก็ต้องฮักลูกเฮานำแม่นบ่
แม่นแม่น
แต่ว่าการเข้าใจกันเด้ซะบัดนี้ค่ะเขาสิเข้ากันกับลูกเฮาได้บ่
โดย
แม่นแม่น
โดย
คือใหม่ๆเขาต้องเข้ากันกับเฮาได้แม่นบ่แต่ลูกเฮาเขาเข้ากันบ่ได้หั้นเด้มันก็อยู่กันบ่ได้แม่นบ่มันต้องศึกษาหลายอย่างหั้นนะ
โดยแม่นแม่น อืม โดย
ค่ะ จกคือจักเลยอ้าวบ่าวลาวสิจกเงินให้ข่อยอ้าดีใจเด้ดีใจเด้
อืม <laughs>
บ่เอื้อยละน้อยเว้าหลายเพิ่นแห้งหั้นนะ
แล้วเป็นจั่งใด
เพิ่นก็เลยว่าอาจงมา
บัดทุกมื้อนี้ซะเอื้อยน้อย
ฮะ ก็คุยอยู่ใด
คุยหลายคนบ่ตอนนี้
ก็หลายคนอยู่ทักมาแต่ตอบน้อยๆคือ
อืมเป็นแนวใดตอบหน่อย
ตอบน้อยๆบ่มีเวลาเพราะว่า
ๆอืม
โทรศัพท์ก็อยู่นำลูกชายหั้นนะเปลี่ยนกันเล่นเครื่องเดียว
โดย
โดย
หั้นนะ
แล้วคนที่สิเข้ามาจริงใจกับเอื้อยละน้อยอีหลีนี่มีแล้วบ่
จักเพิ่นสิจริงใจบ่หรือว่าเพิ่นบ่จริงใจเฮาก็ดูกันไปก่อนหั้นนะ เฮาบ่รู้
โดย
ยังตัดสินใจบ่ได้เพราะว่าคุยกันดำมื้อสองมื้อแม่นบ่
อื
ไผสิรู้ตัวจริงว่า
ม
หมู่เข้ามาในอันโทรศัพท์นี่หมู่จริงใจกับเฮาแบบนี้หั้นนะ
อืม
ผู้ชายคนนี้จริงใจผู้ชายคนนี้หลอกลวง มันเบิ่งกันบ่ออก
โดยแม่นแม่
มันต้องคุยกันไปเรื่อยๆหั้นนะ
โดยโดย
โดย
เราเว้าก็มีเหตุผลของเราเนาะ การที่ตัดสินใจสิอยู่กินกับไผสิสร้างสา
อืม
นั่น
ครอบครัวใหม่เราก็ต้องเบิ่งก่อนเอ้ยเนาะ
แม่น ของเราต้องเบิ่งกัน
แม่น
บ่แม่นว่าสิเขาดูแลเราดีเขา take care เราดีแล้วเราสิเอาเขาเฮ็ดผัวดีอยู่ดอกใหม่ๆ
แม่น
ไผก็เฮ็ดได้แม่นบ่คือเราอยากได้เจ้ามาเป็นลูกเป็นเมียหรือว่าอยากได้มาเป็นคู่ชีวิต
โดย
แต่ว่านานๆไปเด้เราสิอยู่กันได้บ่
โดย
โดย
บ่เป็นหยังไงล่ะน้อยถ้าเอาใหม่อีก <laughs> บ่ถึงใจแล้วบ่เอาใหม่
ปะเอาใหม่ เอาเข้ามาซะเข้ามาแล้วก็เอา แล้วก็ ปะแล้วก็เอาใหม่ติโอ
ถ้าเอาค้วามหมายถ้าเราบ่ลองเราก็บ่รู้ว่าเออคนนี้เขาสิดีกับเราบ่บางเทื่อเราอาจบางเทื่อคบกันไปนานๆหรือว่าเขาดีแต่ต้นจนจบจนปลายก็มีเดะ
มันเลือกบ่ได้ อืม อืม
บางเทื่อก็มีแบบนั้นเดะ
อะ อันนี้มันขึ้นกับบุญ
แม่น
อืม
คือบุญวาสนาคนอื่นอาจจะดีเนาะ
แม่น
แต่ว่าบุญวาสนาเราก็แล้วแต่ดวงหั้นนะ
แม่น
อืม
เราก็ส่องอนาคตบ่เห็นคือทุกคนต้องอยากได้ดีอยู่แล้ว
แม่นแม่น
แต่ว่าบุญของคนมันบ่สม่ำเสมอ
นี่ก็ว่าเนาะ
นั่นแหละ
แข่งเรือแข่งพายใส่แข่งได้เนาะ
แม่น แม่น
<coughs>
คนถูกใจยังบ่ทันมีบ่
<laughs> คนที่เข้ามาคือถูกใจทุกคน <laughs> ธรรมดาบ่ข้อยนี่บ่ได้ธรรมดาคือไผที่เข้ามาในชีวิตนี่ทักมานี่ถูกใจทุกคน <laughs> อ้าวคันสมมุติว่ามีคนถูกใจอีกคนก็จะเสียใจแม่นบ่
แม่น อืม เออต้องถือว่าคนเนาะจังแม่น
อ้าว ต้องถูกใจเบิดทุกคน <laughs>
นี่เราว่ามีเหตุผลของเราเออเนาะเอ้ยเนาะ
แต่ว่าสิเอาผู้ใดน่ะบ่ฮู้ตอนนี้ <laughs> ต้องว่าพิจารณาอีกที
เออ อืม
โดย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 แม่นละแม่น
ต้องเบิ่งการกระทำเนาะทั้ง
โดย
<laughs>
ทางกายและทางใจเนาะ ถึงสิรู้ว่าผู้ใดดีหรือบ่ดี
แม่น เฮาก็ศึกษาใจกันดนๆฮะเอาแล้วตายบัดนี้ใหม่บ่
อิหยัง
เอาป้อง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 
ยังใหม่
เอียงก็ เอียงใหม่น้อย
มันตก <laughs> เห็นบ่จุมเจ้าไม้
มันใหม่
มันบ่ได้กินเด้เนาะ
มันลงใต้เด้
ของลมลง บ่ได้กินเจ้าเห็นบ่มันใหม่
มันใหม่
เอิ้นชาแล้วก็
ฟังคักแน่เจ้าเลยมันใหม่เจ้า
มันใหม่
<laughs> จะฟังคัก มันได้ใหม่
เราอุตส่าห์ว่าเสียนจุเฮากิน
โอ้ลูกว่ะ จิ
จนใหม่
อบ
บักขาวๆน่ะ
อบมันบ่ว่า
อบมัน
อื
นั่นแหละบ่ธรรมดาเห็นบ่
ม
มันจนใหม่
แบบนี้ พอสิเป็นอัน
ฮะ
สะใภ้ให้แม่จะได้บ่เนาะ
<laughs> ปานหนึ่งเข่าได้เข้าจุว่าไม่ใหม่วะขนาดอบมันยังใหม่โอ้บ่ธรรมดา
เนาะ เนาะ
เอ้ยล่ะน้อยเอ้ยนั่นนี่แหละจะสิบ่ได้พวงง่าย
โอ
แจ้งเห็น้เขาเห็นขักบัดนี้
อ้าว
มันก็ยังสิใหม่
กะย่าและโสดก็มีบุญเนาะ <laughs>
อืม
อันนั้นแหละแต่ว่ามีผัวเขาเรียกว่าคนมีกรรม
เราต้องว่าให้ตัวเองดูดีนิดนึงเนาะ
เออต้องบอกให้ตัวเองดูดีเด้มันจังได้มีแฮงสู้ต่อ
แม่น แม่น
<laughs> สู้ต่อแน่ได้หรือว่าหาต่อไป
ก็ แม่นก็คือเว้าแหล้วเนาะยามหนาวสิเนาะเอ้ยเนาะ
แม่
คิดอยู่บ่เอ้ยแบบนี้นะแบบว่าอยากได้
คิดยัง
คู่ครองแบบนี้นะยามหนาวแบบนี้นะ
โอ้
โอ๊ย อย่าโอ้ยไหมโอ๊ยอย่าโอ้ยไหม
ยากแท้
คิดมาตลอดเลย
ฮะ
คิด
ค่อยคิด
คิดมาตลอดวะบ่ได้มีมื้อใดบ่คิด
มาตลอดเนาะ
ยามหนาวสิแฮ่งขึ้นเนาะ เออ
โอ้ยเฮ็ดได้ล่ะเนาะ คนเฮา ก็ต้องทำใจ
มันยังบ่เจอหรือยังบ่มาเนาะ
มันยังบ่เจอมันเกิดสายแน่นยังบ่เกิดก็มี
อืม
อื
หรือว่าเกิดแล้วเพิ่นยังบ่ข้ามฝั่งข้ามแดนมาก็มี
ม
บางเทื่ออาจจะอยู่ในป่าน้ำเด้อเอ้ย
จังว่าสิทางออกเบิด ต้นมะกะทันหน้าบ้านข้อยก็ทางเลยเด้
เนาะบางเทื่อสิมาแล้วก็ยังคาน้ำคาหยังหั้นนะ
ยังว่า บ่ว่าสิให้ทุบกำแพงบ่
มันหนาวโพดเนาะ
มาบ่เฮ็ดเบิดหลายแล้วได้เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้เด้แต่ข้าวเงินอัน 1,000 250,000เดี๋ยวนี้1,000 5-6 แสนเลยเฮ็ดจนเบิด120,000พู้น
อืม
ไปทุบกำแพงนะโพดดอกลุกขึ้น <laughs> อยากได้ผัวจนทุบกำแพงวะ
เอาว่าบ่ได้เอ้ยละน้อยสมมุติว่าไปเบิ่งดวงเนาะเพิ่นว่าคันราชินีฉันยังจะมาหักแท้อาจจะทุบกำแพงสิก็เฮ็ดได้
โอ้
ยอมโสดเนาะ
บ่ส่งเงินมาก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อกำแพง เจ้านายเอากันแล้วมันสิบ่มีเงินก่อกำแพง
ได้เงินก่อนยังถูกเนาะ
<laughs> ได้เงินก่อนจะทุบวะอันบ่แม่นว่าเอื้อละน้อยหนาเงินได้ก่อนที่ถูกกำแพงน่ะต้องเก็บเงินไว้ก่อน เอาไปทุบแล้วว่ะบ่มีเงินก่อกำแพงเฮ็ดได้กำแพงแบกเขาบาดนี้
ดีบ่ดีมันเข้าเพิ่นบ่มาเอาเองคักเนาะ
ดีบ่ดีมันเข้าบ่มาเอาบาดนี้โอ้ยต้องเก็บเงินไว้ก่อนไว้ก่อกำแพงแล้วจังทุบ ทุบแล้วเขาจังมาก็มาบ่จังมาก็ก่อเฮาบัดนี้มีเงินเลย
มา มาในมื้อนี้จะอีหยังเนาะ
มาบ่ได้เห็นหยังแล้วจะพากันหัวเอาหัว อบมันกับมันไผใหม่บัดนี้บ่ได้ธรรมดาบัดนี้บ่ได้กิน
โอ้ยเออ เมื่อยเด้
ต้องว่าสิดัดหัวนำบ่กี้
หัวจนเมื่อย
เอาแล้วนะ
มาแล้วก็หัว
อืม
เรื่องคุยนี่ก็คุยหลายคนอยู่ใด
อืม เออ
แต่ว่าตอบน้อยๆตอบดำคำสองคำแล้วก็ยาเพราะว่าเปลี่ยนกันเล่นหั้นนะ
อืม ว่าเพิ่นถามมายาวเป็นหางว่าวเอื้อยละน้อยตอบโลยคำเดียวบ่
โอ้ยบ่ได้เว้าแล้ว <laughs> เป็นแต่โดย
เอาคือความหมายเขาอ่านเนาะค่ะก็รวมๆกันก็เด้อมันถูกหมดทุกอย่างเลย
เป็นสุด
เป็นคำตอบที่ตอบโดยๆติ
ได้หยังก็ตอบคนลาวก็โดยก็ตอบไทยได้จ้ะจ้า
คือคำถามเราถามถึงหมดเนาะกระจากับโดยค่ะเลยเนาะ
โอ้ย นั่นแหละข่อยว่าคนดีบ่ไปถ่ายมาถ่ายที่บ้าน
บอกอะไรเนาะกินอิ่มเดี๋ยวมาหัวเจ็บเอว
แต่ยังมีอยู่บ่คนที่แบบเว้าแนวสิ่งบ่ดีให้กับเจ้าเดี๋ยวนี้
บ่ได้
อืม
บ่ได้คุยกับเพิ่นแล้ว
บ่
โอ
คนใหม่ก็ยัง้บ่มีแม่นบ่
คนใหม่เพิ่นก็เว้าสุภาพเว้าดีเพิ่นเว้าแบบว่าสไตล์เพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอหั้นนะ
อื ม
โดยโดย
อืม
โดยแสดงว่าบ่มีแล้วคนให้อันอยากเบิ่งนี่เนาะ
บ่
<laughs>
เรางอยเลยนะ
อยากเพิ่นก็สิเฮ็ดสิใส่ชุดอันนั้นย่างแล้ว <laughs> ย่างเลยบ่ได้ย่างธรรมดาแล้วหมุนซ้ำ
หมุนหมุน
ย่างแล้วหมุนซ้ำรอบแล้วก็เว้มา
อืม
บ่ได้เห็นหยังมาหัวขวัญกันบัดนี้
เอ
FC ก็ว่า
อเนาะ
ผู้ถ่ายคลิปก็บ้าผู้อัดคลิป ผู้ให้สัมภาษณ์ก็บ้า ก็ตายากก็อยากเว้าก็เว้าก็เฮาบ่ได้ยินเนาะ
พอๆกันเนาะ เนาะ <laughs> แม่นแล้วนะ
เจ็บท้องเนี่ย เจ็บท้อง
อันข้อยก็เข้าไปเบิ่งอยู่อันที่เจ้ามาอัดคลิปหั้นนะข้อยก็เข้าไป
ฮ่า
บ่
เบิ่งก็หลายคนคอมเมนต์เนาะ
อืม
ก็คือว่าแล้วร้อยพ่อพันแม่นว่าบ่
แม่น
บางคนก็
อืม
ให้กำลังใจบางคนก็เว้าไปทางบ่ดีข้อยว่าเว้าไปทางบ่ดีตายยากก็บ่ได้ขอข้าวเขากิน
แม่นๆ
<laughs> ข้อยก็เอ้า บางคนเขาก็ว่าคือบ่ด่าแล้วเนาะว่าบ่ข้อยก็บอกว่าเพราะว่านิสัยและสันดานมันสิบ่งออกตอนเขาคอมเมนต์
อืมแม่น
อืม
เวลาเขาคอมเมนต์มาเขาเว้าให้เราทางบ่ดีก็บ่งบอกแล้วว่านิสัยเขาเป็นแนวใด
ๆแม่นอยู่
อืมแม่นๆ
แต่ถ้าคนอ้าวให้กำลังใจบ่หรือว่าเว้าแนวอื่นก็เพิ่นก็จะเป็นผู้ใหญ่พอและนิสัยดีคนที่คอมเมนต์เราแบบว่าเว้าแบบว่าเสียๆหายๆก็แสดงว่าเขาน่ะนิสัยบ่ดี
แม่นแม่นแม่น
โดย
คือบ่ใหญ่พอ คือคนแบบว่า ดูถูกชีวิตคนอื่น
อืม
อืมแม่น
คือมีกว่าคนอื่นแล้วก็ให้คำดูถูกเขา แต่ก็บ่รู้ใช่ว่าภาระของแต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันหั้นนะ
โดย โดยโดยโดย
จุดนี้เขาคือสิบ่รู้ ถ้าเขารู้เขาคืออัน
อืม
FC แต่ละคนน่ะก็คือสิบ่เว้าให้ คนที่ถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นนะคือว่าถูกอัดคลิปนั่น
โดย
เสียๆหายๆหั้นนะ
เว้าในแง่ลบเนาะ
อืม
อันนั้นแหละ คนเฮาแง่ลบกับแง่บวกมันจะไปนำกันหั้นนะ หลายคนที่ข้อยเข้าไปเบิ่งแม่นบ่บางคนก็เว้า
อืม
อืม
ดีบางคนก็เว้าเสียๆหายๆบางคนก็อยากพ้อของใหญ่แนวนั้นแนวนี้ให้มาโลดจองไว้แนวนั้นแนวนี้
โอ้มีเบิด เออ
อืม
แสดงว่าบ่งบอกว่านิสัยของพวกเจ้าน่ะบ่ดี
โดย
แต่
อืม
ประจานเหมือนเราประจานตัวเองเนาะ
นั่นแหละ
อาๆ
เราก็เลยแบบฮอดบทโฉกแล้วเด้นี่
เออ
เอออ้าว
แล้วก็ระบายมาบทโฉกแล้ว
คือการที่เว้าให้หมู่นี่ก็คือบ่งบอก นิสัยใจคอของผู้นั้นแล้ว
โดยโดยโดย
ว่าเป็นคนแบบใดประเภทใด
อืม
อืม
ประเภทมักเว้าให้หมู่บ่หรือว่าอยู่บ่ได้
อืม
แบบว่าคันปากงิกๆ
คันบ่ได้เว้าเรื่องผู้อื่นนั่น
เออคือบ่เว้าเรื่องผู้อื่นนี่คือ
เออบ่ได้
นอนบ่หลับหรือว่ากินข้าวบ่แซ่บแบบนี้หั้น
คันแล้วเนาะ
<laughs>
นะ
อืม
ข้อยบอกอ้าวคือเขาหลายคนทักมาโทรมาอ้าวเขาเว้าให้เจ้าแนวนั้นแนวนี้เจ้าไปอัดคลิปเฮ็ดหยังเสียๆหายๆข้อยบอกว่าก็อย่าแล้วข้อยบ่ได้ขอข้าวเขากินสิไปแคร์คำเว้าของคนสิมีหยังแดกข้อยว่า
อืม
แม่น
อืม
ข้อยก็ว่าแบบนี้โลดแหละ
แม่น
ของข้อยข้อยบอกตรงๆโลดว่าข้อยนี่นิสัยบ่ดีข้อยบอกว่า
โดยโดยโดย
เฮาก็บ่ได้ไปเว้าไผเนาะ
อ้าว เราบ่ได้ไปเว้าไผเรานอนอยู่เรือนเรากินข้าวอยู่เรือนเราแบบว่าเราก็กินสมเรามีหั้นนะ
แม่น แม่น
เราสิทุกข์บ่หรือว่าเราสิมีก็บ่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเดะเรา
โดย
กินข้าวมื้อละ 3 ติ๊บเนาะไอ้หล่าน้อยสิเป็นหยังเนาะ
หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเองโอ้ กินข้าวมื้อละ3ติ๊บบัดนี้ ก็แล้วแต่เราเราอยากอ้วนหรือเราอยากจ่อยหั้นนะ ความอุดมสมบูรณ์ของ บ่ได้เฮ็ดหยัง เออ
มาเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียว
หัวบัดนี้ อือ
<laughs> อยู่เรือนมันเครียดเด้
มาแล้วก็หัว อยู่เรือนแล้วก็เครียดนั่นแหละจั่งอยากมาเห็นบ่
มานี่เพิ่นได้ผ่อนคลายบัด
เพิ่นผ่อนคลายเด้
บ่นั้นอันหนุ่มโสดยังบ่อยากมาอยู่นำเนาะ
อืม
อืม
เขาขี้คร้านเฮ็ดเวียก <laughs> คงเฮ็ดอยู่บ่ยาวว่าเช้าตื่นมาแล้วก็เฮ็ด
บ่
ฮอดยามไป
อืม
จั่งอันนั้นวะจั่งหยุดหั้นนะ
อืม โดยๆ
เฮ็ดหยังแหน่ตื่นมานี่
อ้าวบ่ธรรมดาบัดฮะ
เฮ็ดหยังแหน่เอ่ยเดี๋ยวเนาะ
เอาตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถางหญ้าถางยุงแล้วปลูกหั้นปลูกนี่
อื มอืมจังพอเครื่องปลูกจังหลายเนาะ
บ่ได้อยู่ซื่อๆ
จนบ่มีบ่อนว่างเนาะตอนนี้
<laughs>
เอาตรงๆบ่มีบ่อนว่างแล้วแถวนี้
ว่าแล้วก็เหน่งไปเหน่งมาคือยังบ่ได้เฮ็ดได้เนี่ยหน้าบ้าน
แม่น
เออ
น่ะเรียบร้อยแล้ว
คือมานั่งนี่ก็สวนกล้วยพุ่นเด้เจ้านี่นะ
โอ้ย
เออสวนกล้วยสวนมันพุ่นเด้นี่
บ่ได้ว่าธรรมดา
บ่อนมานั่งนี่ก็
ข้างหลังนี่ก็กองเฟือง
<laughs> อา
มีแต่ธุรกิจเพิ่นนะ
เออ
สิเอามาเฮ็ดหยังเพืองนี่
ปลูกเห็ดเฟือง
มีแต่แนวอยู่แนวกินทั้งนั้นเลย
อืม
คนมาแล้วก็บัดนี้คันได้เสื้อเห็ดเฟืองมาแล้วก็มาโหยๆๆแล้วก็รดน้ำบัดนี้
เนาะ
อืม
ให้มันเน่า
เออ
ได้แล้วหาซื้อเฮ็ดเพิ่ง
ยัง
เนาะ
แต่ว่า
สิซื้อให้บ่
น่าสิเฮ็ดเองแหละ
FC แล้วเพิ่นสิให้ FC เพิ่นซื้อให้แล้วเนาะ
FC ซื้อให้บ่
เพิ่นซื้อไว้มันเป็นแล้วก็มากินบัดนี้
แม่น
อืม
อืม
<coughs>
โดยโดย
ก็คือแบบปลูกผักอันนี้ก็มีแต่แนวในอันกินหมากกินหยังมาเลยเนาะ
แม่นมีแต่แนวกินมีแต่แนวกินได้
กินหมากกินหัวเลย
มันสิฮอดเฮือนนะ
อื
เว้า
อืม
ม
เรื่องผักเรื่องหมี่ก็เก็บได้กินได้หั้นนะ
โดย
แบบปลอดสารพิษเนาะ
แบบบ่ต้องไปหาขอหมู่ซื้อนำหมู่เนาะ
โอ้ย
ว่าง่ายๆก็
แม่น
เล็กๆน้อยๆก็ขอเล็กๆ
เออ
แม่น
น้อยๆก็ซื้อคือ
อันนี้ขาแล้วขากระปลูกแล้วนี่เป็นกอบักใหญ่หนึ่ง
อืม
โอ้ยปลูกแต่พุ่นใดปลูกแต่สงกรานต์พู้นใดได้คัน
ป๊า ความหมายนี่จักสิว่าปลอดสารพิษ จักสิว่าจังได๋เนาะ
ตั้งแต่สงกรานต์พู้นบ่
อันนี้แม่น
มันสิเข้า
ตั้งแต่สงกรานต์จะเบิ่งข้อยไป
ขนาด
มันสิฮอดโคบแล้วซั้นเนาะ
ไทยได้ 4-5 เดือนเอ้อ
แม่นแต่สงกรานต์ได้ชีหน่อได้ชียอด จักสิจำได้เนาะ
เท่านี้แหละ
มันสิฮอดโคบแล้วนี่นะ
อ้าวตอนเอามาปลูกก็ หน่อเดียว
อืม
เอาไปขอหมู่เนาะ
2 เดือนขึ้นหน่อหนึ่งโอเคอยู่เนาะเอ้ยล่ะเนาะ
คือว่าแล้วปลูกเพิ่นบ่อยู่แม่นบ่
ปลูกแล้วก็หญ้ายุงเต็มเบิดหากะเสียเด้
เออ บ่มีผู้ดูแลเนาะ
หาก็มาดูแลบ่ตอนนี้
อาศัยน้ำฝน
อืม
อืม
คือแบบว่าผลดีมันก็งามแม่นบ่ผลบ่ดีก็บ่งาม อันนี้ก็ว่าจะไข่นะปลูก2-3อันก็ยังงามเด้
เนาะ
บางได้มันก็จะได้กินนั่นขนาดว่าบ่ธรรมดาได้อบมันให้กินก็ยังไฟมาหมองบ่ต้องกิน
เออเนาะ คักอยู่นั่นแหละ เป็น
โดยโดย
สุด
ธรรมชาติแล้ววะธรรมชาติ
ตั้งแต่หน้าบ้านยังบ่ทันปลูกหยังบ่
โอ้ย มีครบเบิดแล้วได้หน้าบ้านน่ะ
มีมาแล้วบ่
อืม
ไปถ่ายเบิ่งโลด
จงแต่ทางรถเที่ยวแล้วเนาะทางเที่ยวทางย่างแล้วเบิ่งนี่
จงแต่ทางเข้า
ดีแต่เขาเจอไว้นอกเนาะเดี๋ยวสิเหยียบเครื่องปังเพิ่นเพิ่นปลูกเพิ่น
แม่น
เอ้ยดาน้อยหลักๆมักในชีวิตเจ้านี่มักปลูกผักหยังเอ้ย
โดยโดย
โอ้ยปลูกทุกอย่างพี่มี
ทุกโอ้มักที่สุดมักเลย
อืม
ปลูกไปตามแบบ
แม่น
ขอแต่เป็นเครื่องปลูกนะ
มันมีเบิดข้อยปลูกทุกอย่างนะ
บ่แม่นความถามแบบเฮาบ่มีสิได้มาเอาหั้นนะ
บ่แม่นว่าสิปลูกอย่างเดียวปลูกผักบ้งบ่ผักกาดบ่ผักหอมป้อมบ่ผักบั่วบ่ข้อยเอาลงทุกอย่าง
เออ อืม
ขอแต่มีมาเนาะขอแต่มี
อืม
แม่น
เพราะว่ามันก็ต้องกินได้อยู่แล้วเนาะ
มีหาขอ เข้าสวนไผก็เห็นอันนั้นก็ขอเห็นอันนี้ก็ขอบางเทื่อเราก็แบบว่าคันบ่สนิท
อันนี้เฮาบ่
บ่รู้จักเราก็ซื้อเอาหั้นนะ
แม่น
อืม
อันนั้นเราก็อยากได้อันนี้เราก็อยากได้แต่ว่าเราก็ซื้อเอา
ๆๆๆ แม่น
อืม
โดยโดย
แต่ว่าเป็นของเอื้อยของน้องเราเราจั่งขอแต่ว่าของผู้อื่นน่ะมันเป็นเงินเป็นคำเด้เขาปลูกขายเราก็ซื้อเอา
อืมแม่นแม่น
ที่เราก็รู้อยู่เนาะว่าที่ไปที่มาการเม็ดพืชเราก็ต้องซื้อมาอยู่แล้วเนาะ
เอ้าแม่น บ่แม่นสิอีนี่น่ามักขอเนาะเพราะว่า
อืม
อืม
หมู่ก็ปลูกหมู่อยากได้เงินแม่นบ่หมู่ปลูก
โดย
อืม
ขายหั้นนะ
แม่นๆ
อันนั้นเราบ่มีอันนี้เราบ่มีเราซื้อเอาซื้อมาปลูกหั้นนะ
โดยโดยโดย <chuckles>
บ่ได้กินมันซ้ำ
กำลังห่างท้องว่าสิกินอันอบมันไง
แม่น
เนาะ
ไปเบิ่งก่อนไหมวะ
แม่นเพิ่มสีชั้นให้มาจังเนาะ
มันดัง
อ่ะเป็นอะไรเอ่ยคือใส่แบบน้ำหน่อยบ่มันคือใหม่แบบนี้หั่นนะ
เอ้ามันอ่อนๆก็ใส่น้อยนึง
อื
โอ้เรา
มจัง
ใส่
ต้องเบิ่งตลอดแม่นบ่อ่ะมันสิสุกอยู่บ่ซะ
พอแล้วซะเนาะ
ก็โอ้ยมันก็เปื่อยแล้ว
อันนี้นะ
อบแม่น
คือว่าบ่ฮอด 10
อบมันก็เปื่อย
อืม
นาทีเนาะ
เอ้าไผแห้ง
ไผแห้งน้ำหน่อย
แม่นคันเราใส่ต้นหม้อเต็มหม้อมันก็เปื่อยแหละแบบนี้นะ
แบบว่า อบแล้วครับ อบแล้วมานั่งอยู่พี่เนาะ
อบแล้วมานั่งถ่ายคลิปเสร็จก็ลืมซะข้างหม้อแล้วแล้วก็จบ
เว้าเพลินแบบลืมฮอดอันข้างหม้อหยังเนาะ
มันบ่ได้กินเด้เนาะก็ลมลง
มีแต่หม้อมันเนาะ
เออ
พุ่นวะ
เป็นหม้อข้าวสิบ่แห้ง
แม่นๆๆ
มีแล้วบ่คนของใจนะมีแล้ว
คนของใจค่ะ
มีแล้วบ่
มีเบิดอ่ะบ่แม่น
ลุกแล้ว
อ่า
เว้าไปแล้วบาดนี้
จากแนวใด
คนของใจน่ะโอ้ยผู้ใดทักมาก็แม่นผู้นั้นแล้ว
มีแล้วบ่
อ
ทักมาเบิด
ืม
ห้าคนก็แม่นเบิดห้าคน
บ่แห้งซะแล้ว
ทักมาสามก็แม่นเบิดสาม
โอ้แต่ ธรรมดาเอดาหน่อย
แม่นบ่ธรรมดา
แบบเรานี่ดีได้แบบว่าเราแบบว่า
เฮ็ดอะไร ดีแบบใด
แบบ แบบเราดีเอ้าความหมายนี่บ่แบ่งใจให้ไผเด้แบ่งให้เบิดหาคนเลย
อืม
มีหาก็แบ่งให้เบิดหาเนาะเขาจังบ่เสีย
บ่ต้อง แม่นมีสิก็แบ่งเบิด10 เลย
จังบ่เสียใจ
แม่น
อื
เนาะเอ้ย
ม
ผู้ใดดีผู้นั้นได้ไปเนาะ
เฮ็ด ผู้ใดดีกับผู้นั้นได้
อืม
เรียกว่าเอาเบิดหาเบิดสิบนะ
เอาเบิดหาเบิดสิบก็บ่ได้แล้วเอาได้แต่ผู้เดียว
โอ้ยเห็นคันมีฉันก็เอาเลยล่ะน้อย
สบายไปตลอดเลยบัดนี้
แม่น
เออ
บ่ต้อง
ก็
พักเจ้าบ่ได้ฮดซ้ำ
เฮ็ดหยัง
ผู้หนึ่งหดผัก
แม่น
ผู้หนึ่งนึ่งข้าวให้กินผู้หนึ่งหาเงิน
แม่น แม่น
ผู้หนึ่งเฮ็ดละครัว
แม่น
ผู้หนึ่งขับรถไปพาไปตลาด
เอ
เออ
โอ้บ่ได้ธรรมดาเลยหายากเลยแบบนี้
อ
อยากได้อยู่บ่แบบนั้น
อยากได้หั้นแล้ว
จะเดินหาคนจัดเลย
ไปหาอยู่ไส
ย้านมา
หนุ่มๆ
บ่เห็นมีแต่อันก่อมวยกันก็ย้านนะ
ไปแล้วบัดนี้สาว
อือ
ไปหาอยู่ไส
ลาวเฮา
หาคนก็อยากได้
ไปแล้วบัดนี้บ่ได้ธรรมดาเนาะแสดงว่าหนาวแฮง
ไปแล้ว
นอนนี่ก็คือสิกอดกันบ่ให้เว้านะ
บ่จักอยู่ข้างบนบ่จักอยู่ข้างล่าง บ่ได้ธรรมดา
บ่อยากกอดกันก็บ่แฮงแน่ล่ะน้อย
ตีงขาไปก็บ่ได้เปิด
เออเนาะ
เรื่องถามมามีบ่คนของใจ
อืม
อ้าวมีได้มีก็มีได้สิจบคลิปแล้วนี่
อ้าวมีบ่
มีอยู่บ่
อ้าว
ตอนนี้นะ มีคนอยากให้ปิดจงปิดใจอยู่บ่
บ่ได้ เพิ่นคุยอยู่แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าเพิ่นก็หลายคนอยู่ทักมาหั้นนะทางเฟซแหน่ทาง
อืม
LINE แหน่แต่เพิ่นก็เว้าไปตามประสาเพิ่นหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม
แต่เพิ่นแนวเพิ่นเฒ่ากว่าเฮาหั้นนะ
เว้าเล่นเว้าหัวไปนี่บ่
โดย
เว้าเล่นเว้าหัวนี่แหละถามข่าวถามข่าวกินข้าวแล้วบ่นั่นนั่นนี่เฮ็ดหยังอยู่หนาวบ่ร้อนบ่แบบนี้หั้นนะก็มี
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นว่าปิดใจโลดบ่ต้องคุยกับไผคุยกับอ้ายผู้เดียวบ่มี
อื ม
บ่มีแบบนั้นบ่มีเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
เพิ่น
คันมีนี่เอื้อยสิยอมปิดให้เพิ่นบ่เอาถามตรงๆโลด
ฮะ
คันมีคนอยากให้เอื้อยปิดใจให้นี่
เบิ่งกันไปซะก่อน
บ่ ก็คือคนที่เอื้อยลมอยู่ทุกมื้อแต่เพิ่นอยากให้เจ้าปิดให้นี่
เพิ่นบ่ได้เว้า
ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นเว้า
ถ้าเพิ่นเว้า
แม่นคนที่ลมทุกมื้อนี่
ถ้าเพิ่นเว้า
ถ้าเพิ่นออกปากนะเอาง่าย
อา
ถ้าเพิ่นออกปาก
อานั่นแหละ
ๆถ้าเพิ่นเอ่ยมาบ่
ถ้าเพิ่นเอ่ยมา ขอคิดก่อน
อ๋อยังสิคิดอยู่เนาะ
ก็ลุ้นอยู่เนาะ
เฮาก็ต้องขอคิดก่อนว่าเพิ่นสิดีสำหรับเฮาและเฮาสิดีสำหรับเพิ่นบ่
ว่าคนผู้นั้นเนาะเขาสิเป็น
อ
อ้าว
แนวใดืเนาะ
ม
เพราะว่าเฮาเคยเปิดใจแล้วเคยเปิดใจแล้วบัดนี้ฮะเพิ่นก็คุยกันมื้อหนึ่งสองมื้ออาจสิมาฮ้องมาขอมักสนใจนั่นนั่นนี่
โดยโดย
โดย
ค่าสินสอดเท่านั้นเท่านี้โอเคตกลง อยู่กันคุยกันได้แค่3มื้อก็ยังไปทางผีล่ะ
อืม
โดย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 
แบบนี้หั้นนะคนเฮามันมีประสบการณ์แหละนะ
อืมโดย
โดย
คนเฮาต้องเข้าใจกันแบบนี้หั้นนะ
อืม
คือว่าไปกันได้บ่เข้ากันได้บ่จั่งสิปิดใจหั้นนะแน่นอนบ่โอเคบ่แบบนี้หั้นนะ
อืม
อืมถึงขั้นนั้น
สิมาให้ว่า ปิดใจก็สิส่งเงินส่งคำให้เจ้าแนวนี้บ่ เอาที่ความถูกต้อง
เอานี่ครับต้องถึกอกถึกใจกันเนาะ
อืม
แม่น
อือๆๆๆ
เพราะว่าผู้ใหญ่เว้ากันบ่แม่นเด็กน้อยหั้นนะ
โดยโดยโดย
แม่นอยู่
ก็บ่มีดอกคือเฮาก็คุยหลายคนอยู่แต่ว่าที่เพิ่นทักมาหั้นนะเฮาก็ตอบไปอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าต้องปิดใจนะแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ
โดยโดยโดย
ไทยก็มีลาวก็มี
อืม
ฝรั่งอังกฤษบ่รู้บ่เป็นภาษา <laughs>
อือฮึ
แต่เมืองนอกบ่เมืองนอกมีเพิ่นก็เว้าดีเว้าม่วนอยู่ได
อืม
อืม
โดยโดย
แม่นเพิ่นก็ทักทายอยู่เพิ่นก็เว้าสมเพิ่นแบบว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอหั้นนะ
โดย
เฮาก็ใหญ่คือกันแหละ
เอากันลูกสองลูกสามแล้วเนาะ
แม่นเฮาก็ใหญ่แล้วเฮาบ่ได้น้อยเด้อ
กลับมาเรื่องใหญ่อีกแล้วบัดนี้
ลุกขึ้นมึงเนาะหันหลังมาปู้เขาว่าซาก หันหน้ามายายว่ะ บ่ทางหลังน่ะเขาก็เอิ้นเอื้อยอยู่ดอกเอื้อยเอื้อยว่ะมันหันหน้ามายาย
อืม
แสดงว่าบ่ปกติแล้ว บ่ปกติแนวใดเพิ่นเฒ่า
เออ
เพิ่นเฒ่าแต่บ่ยอมแก่แบบนี้หั้นนะ
เนาะ
เอาเฟซ LINE นี่ยังสิแจกคือเก่าบ่ถ้าเกิดว่า FC เพิ่นก็มาเห็นนี่นะ
แจกอยู่แม่น
แจกเนาะ ใจก็ยังว่างคือเก่าเนาะ
ยังบ้าง
อ๋อ ใจก็ยังว่าง ใจก็ยังว่างพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีคนจับจองแล้วว่ะ
ไผสิมาจับมาจองเนาะ ตอนนี้เจ้าก็ยังรู้อยู่ว่าอันสายแนนยังอยู่ไห้อยู่ <laughs> โอ้ย
ไปๆทีมงานเรา มีหยังสิถามทางเอื้อยเพิ่นอีกบ่นี่ จ้อยจักอันไหม้มันเบิดเข้าเราสิไหม้นี่นะ เนาะ
ก็บ่มีแล้วมีแต่แบบ FC เข้ามาเบิ่งก็ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่หั้นแหละเนาะถ้าเกิด
มันก็จังใหม่
โดย
ว่า เข้ามาเบิ่งแล้วสนอกสนใจอยากเว้าอยากคุยกับเพิ่นก็ทักมาแอดมาเอาเฟซเอา LINE พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าคลิปนี้น่ะสิมีแต่หัวหลายมากกว่า แล้วก็น่าสิมีคอมเมนต์ว่าตั้งแต่ตั้งกล้องมานี่
หัวหัวจนสุด
ทีมงานหรือว่าพวก YouTube นี่แทบบ่ได้ทายมึงเลย สาวโสดนี่ออกมาเว้าคนเดียวเลย <laughs> ยาวเลยแบบนี้ก็มี เชื่อบ่ มีคือกันใดคอมเมนต์นี่ก็สิมีคือกัน
บะ
ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อืม
แล้วแต่ผู้สิคิด
โดย
ก็อย่าแล้วความคิดแตกต่างกัน
แล้วแต่ผู้สิเว้าคือว่าละว่าหั้นล่ะ
มาสร้างความบันเทิงเนาะบ่ได้เสียหายหยัง
อืมเอามาสร้างความบันเทิงเราบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
แม่
อืมเขาอยากเดือดร้อนก็อย่านะแม่เรื่องของเขาเขาคิดเองเราบ่ได้คิดนำ
โดย
โดยโดยโดย
โดย โอเคตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีหยังหลายดอกเนาะจะได้ก็ขอให้เพิ่นสมฮักสมหวังหั้นแหละให้ได้เจอเนื้อคู่สายหน่อสายแนนเพิ่นไวๆถ้าว่ายังค้างยังคาได้ไสก็เนาะให้มา
มื้อแลงเด้อ
ฮอดมาถึงกันไวๆ
สูตรเอาแม่
คล้ายๆคือของขวัญเอานี่แหละ
มาเด้อ มื้อแลงเด้อ
มื้อแลงเด้อ แฮงไวเนาะ เอาตามนั่นแหละเนาะเอาสบายดีสบายดี
โดยโดยอ่ะ
สบาย
สบายด
สบายดี
ดีสบายดี
โดย
ี
<laughs>